ครับ สวัสดีครับ เทศบาลตำบลสมเด็จ ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้พิการ ในเขตเทศบาลตำบลสมเด็จมาขึ้นทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้พิการ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ครับ
1. ญาติหรือผู้พิการแจ้งอสม อสมลงพื้นที่คัดกรองความพิการ 2. อสมพาผู้พิการขอใบรับรองความพิการ 3. อสมให้ข้อมูลและยื่นเอกสารผู้พิการ 4. ญาติหรือผู้พิการยื่นขอจดทะเบียนคนพิการที่พัฒนาสังคมจังหวัด 5. เจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลในระบบสารสนเทศ เพื่อลงทะเบียนขอรับเบี้ยยังชีพความพิการ 6. เทศบาลประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้พิการรายเดือน เอกสารที่ใช้ประกอบการขึ้นทะเบียน 1. บัตรประจำตัวคนพิการ 2. ทะเบียนบ้านพร้อมสำเนา 3. สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารพร้อมสำเนา 4. บัตรประจำตัวประชาชน 5. สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารพร้อมสำเนาของผู้รับมอบอำนาจ